อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 18 สิงหาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 18 สิงหาคม ในรอบค่ำวันนี้ครับกับเรื่องตลาดซื้อขายเรามาเริ่มกันที่เรื่องของคาเซมิโร่กองกลางตัวเก่งของเรอัลมาดริดกันก่อนนะครับโดยจากรายงานล่าสุดของ TNT Sports สื่อของบราซิลนะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดได้ส่งตัวแทนไปเจรจากับคาเซมิโร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งทางทัพปีศาจแดงนะครับได้เสนอสัญญาทั้งหมด 5 ปีให้กับเขา นอกจากนี้นะครับก็พร้อมจะเบิ้ลค่าเหนื่อยขึ้นเป็น 2 เท่าจากที่รับอยู่ตอนนี้ ส่วนเรื่องค่าตัวนะครับคาดว่าแมนยูไนเต็ดจะพร้อมจ่ายให้กับเรอัลมาดริดอยู่ที่ราว 60 ล้านยูโรครับอย่างไรก็ตามนะครับจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปแต่อย่างใด เนื่องจากว่าตัวนักเตะกำลังพิจารณาข้อเสนอสัญญาส่วนตัวอยู่นั่นเองครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนกันบ้างครับกับเรื่องของโคดี้กักโปปีกของ PSV Eindhoven วันนี้จากรายงานนะครับทางฟาบริซิโอ โรมาโนยังคงเชื่อมั่นว่าการคว้าตัวโคดี้กักโปของทัพปีศาจแดง ดูจะเป็นตัวเลือกที่ง่ายกว่าการที่แมนยูไนเต็ดจะไปดึงตัวแอนโทนีของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเข้ามาร่วมทีม หรือแม้แต่การพยายามไปยืมตัวคริสเตียนพูลิซิชจากเชลซีด้วยครับด้วยในดีลของแอนโทนีนะครับถึงแม้จะมีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะลองพยายามยื่นข้อเสนอซื้อตัวอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าว่าทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไม่อยากจะปล่อยปีกรายนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และเรื่องของราคานะครับก็คงจะมากกว่า 80 ล้านยูโรอย่างแน่นอน ส่วนในรายของคริสเตียนพูลิซิชนะครับก็ดูจะเป็นเรื่องยากไม่น้อยเนื่องจากว่าการตัดสินใจนะครับขึ้นอยู่กับท็อดด์โบลี่เจ้าของสโมสรเชลซีคนปัจจุบัน ว่าจะยอมยื่นอาวุธให้กับคู่แข่งสำคัญในการแย่งท็อปโฟร์หรือเปล่าครับ เรามาที่รายงานต่อไปของเจสันเบิร์ดนักข่าวของเทเลกราฟนะครับด้วยจากรายงานนะครับได้ออกมาระบุว่าในช่วงซัมเมอร์ที่เหลืออีกประมาณ 12 วันนี้ครับบอร์ดบริหารของทัพปีศาจแดงเตรียมจัดหนักให้กับเอริกเทนฮากด้วยการเสริมกองกลางทั้งหมด 2 ราย นายทวารมือ 2 1 ราย แบ็คขวา 1 ราย และก็กองหน้าเอียกน้อย 1 รายเข้ามาสู่ทีมครับดูในตำแหน่งนายทวารนะครับก็เพิ่งจะมีข่าวลือร่วมกับยานซอมเมอร์นายทวารจอมหนึบวัย 33 ปีของโบรุสเซียเมอร์เชนกลัดบัคไปหมาดๆส่วนแบ็คขวานะครับก็มีข่าวลือร่วมกับซาจินโยเดสของบาร์เซโลนาและก็เดนเซลดุมเฟลสแบ็คขวาของอินเตอร์มิลานในตำแหน่งกองกลางนะครับที่มีข่าวลือหนักๆก็อย่างเช่นดีลล่าสุดกับกาเซมิโร่กองกลางของเรอัลมาดริดและก็แฟรงกี้เดยองกองกลางของบาร์เซโลนาส่วนตำแหน่งกองหน้านะครับตอนนี้ก็มีข่าวลือร่วมกับโคดี้กักโปของ PSV Eindhoven แอนโทนีของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมคริสเตียนพูลิซิสของเชลซีและก็ซาซาคาลาซิกกองหน้าตัวเป้าของสตุตการ์ดครับ เรามาที่รายงานต่อไปนะครับกับเรื่องของเจมส์การ์เนอร์กันบ้าง วันนี้ตามรายงานของซามูเอลลักเฮิร์สนักข่าวของเมนสปอตนะครับได้ออกมาระบุว่า ตอนนี้ทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับมีโอกาสมากที่สุดที่จะคว้าตัวเจมส์การ์เนอร์ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ นอกจากนี้นะครับจากแหล่งข่าวของเมนสปอร์ตนะก็ได้ระบุว่าการที่แมนยูไนเต็ดได้ตั้งราคาของการ์เนอร์ไว้แค่ที่ราว 15-20 ล้านปอนด์เท่านั้นดูเหมือนว่าสโมสรจะประเมินฝีเท้าของการ์เนอร์ไว้ต่ำมากเลยครับเนื่องจากว่าในตลาดตอนนี้นะครับทีมที่ให้ความสนใจการ์เนอร์นะมีมากกว่า 10 สโมสรและที่สำคัญสโมสรใหญ่อย่างเชลซีก็ยังให้ความสนใจมิดฟิลด์รายนี้อยู่ด้วยเลยครับเรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของเบรนดอนวิลเลียมส์อีกหนึ่งแบ็กซ้ายของทีมนะครับที่ตอนนี้หายจากอาการบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วและกำลังเร่งความฟิตอยู่ซึ่งทางทัพปีศาจแดงนะครับกำลังประเมินว่าจะเก็บไว้กับทีมต่อไปหรือเปล่าในช่วงซัมเมอร์นี้หรือว่าจะรอประเมินอีกครั้งในช่วงตลาดรอบมกราคมครับ เรามาที่รายงานต่อไปของซามูเอล ลักเฮิร์สกับเรื่องของอารอน วันบิสาก้ากันบ้างครับวันนี้จากรายงานนะครับมีการระบุว่าคริสตัลพาเลสนะครับสนใจจะดึงตัววันบิสาก้ากลับไปร่วมทีมอีกครั้งแต่ได้ว่าพวกเขานะพร้อมจ่ายแค่ราว 10 ล้านปอนด์เท่านั้นครับซึ่งหากว่าแมนยูไนเต็ดยอมขายวันบิสาก้ากลับให้กับพาเลสด้วยราคานี้จริงนะครับทางทัพปีศาจแดงน่ะจะขาดทุนถึง 5 เท่าทีเดียวเนื่องจากว่าเมื่อช่วง 3 ปีก่อนนะครับแมนยูไนเต็ดดึงมาด้วยราคามากกว่า 50 ล้านปอนด์เลยครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานจากทางเดอะไทม์สื่ออังกฤษนะครับที่ได้ออกมาระบุว่าเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของอังกฤษนะครับประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาพร้อมจะเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูไนเต็ดต่อจากตระกูลเกลเซอร์จริงหากว่ามีการขายสโมสรครับโดยทางโฆษกของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับทางเดอะไทม์ถึงเรื่องนี้ว่าถ้าสโมสรแมนยูไนเต็ดเปิดให้มีการซื้อขายได้จิมย่อมมีโอกาสเป็นผู้ซื้ออย่างแน่นอนและถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากจะคุยเรื่องนี้นะเขาตั้งเป้าวิธีการได้เป็นเจ้าของสโมสรในระยะยาวอีกด้วย จิมรู้ว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความสำคัญต่อเมืองนี้ขนาดไหนและเขาก็รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วล่ะกับการเริ่มต้นใหม่ของทัพปีศาจแดง ทั้งนี้นะครับแม้ว่าการเจรจาซื้อขายสโมสรที่มีมูลค่าระดับหลายพันล้านปอนด์นะครับคงจะไม่ได้ปิดดีลกันในระยะเวลาอันรวดเร็วหรอกแต่การที่ตัวแทนของคนระดับเซอร์จิมแรดคลิฟออกมายืนยันผ่านสื่อแบบนี้ผมเชื่อมั่นเลยครับว่าพวกเราแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆภายในช่วง 1-2 ปีนี้อย่างแน่นอนครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่าท่านเซอร์คนนี้รวยมากขนาดไหนนะครับก็จากการจัดอันดับของนิตยสารฟอบล่าสุดนะครับก็มีการระบุว่าเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับมีทรัพย์สินอยู่ที่ราว 6,000 ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ 259,680 ล้านบาทไทยนะครับซึ่งอยู่ในอันดับที่ 27 ของมหาเศรษฐีโลกในปัจจุบันครับ เรามาต่อที่ข่าวของคริสเตียโนโรนัลโดกันบ้างนะครับวันนี้แกรี่เนวิลนะครับได้ออกโรงมาจี้ให้ตัวโรนัลโดรีบออกมาชี้แจงโดยด่วนเลยครับและให้ออกมาพูดความจริงตั้งแต่ตอนนี้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงที่ผ่านมาแทนที่จะต้องรออีกตั้ง 2 สัปดาห์กว่าจะออกมาชี้แจงครับโดยแกรี่เนวิลนะครับได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าทำไมนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลตามมุมมองของผมนะต้องรออีกตั้ง 2 สัปดาห์เพื่อจะบอกความจริงกับแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเขาต้องลุกขึ้นมาสิและก็พูดมันตอนนี้เลยสโมสรกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตและจำเป็นต้องมีผู้นำเขาเป็นคนเดียวนะที่สามารถอาศัยสถานการณ์ดังกล่าวนี้จัดการกับทุกอย่างได้ดังนั้นเขาต้องออกมาชี้แจงแล้วล่ะ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของลุยส์นานี่อดีตปีกจอมพลิ้วของทัพปีศาจแดง ซึ่งนานี่นะครับได้ออกมาเชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดยังกระหายที่จะอยู่บนจุดสูงสุดต่อไปครับจนนำไปสู่การขอย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งเขานะครับมองว่ามุมหนึ่งมันเป็นปฏิกิริยาที่พอเข้าใจได้ครับเมื่อคิดถึงเรื่องที่ว่าโรนัลโดนั้นมีอายุมากขึ้นแล้ว จนไม่สามารถรอให้กองทัพปีศาจแดงสร้างทีมขึ้นมาใหม่ได้ครับโดยนานี่นะครับได้ให้ทัศนะเรื่องนี้ระหว่างร่วมรายการพอดแคสต์ของริโอเฟอร์ดินานด์เอาไว้ว่า มันก็ผ่านมานานแล้วนะนับตั้งแต่ที่เราเล่นร่วมกันและคริสเตียโนโรนัลโดก็ไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว เวลามันเปลี่ยนไป ซึ่งนั่นก็ทำให้ปฏิกิริยาและทัศนคติบางอย่าง มันสามารถเปลี่ยนไปได้เช่นกัน แต่ก็อย่างที่เราเห็นกันว่าเขายังทำแบบเดิมอยู่ เขาไม่ชอบการเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เขาจะแสดงปฏิกิริยาบางอย่างออกมา ในตอนที่ทีมเล่นได้ไม่ดี สิ่งเดียวที่ต่างไปจากแต่ก่อนก็คือเวลา และก็จริงอยู่ที่ว่าเขากลับมาเล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ก่อนหน้านี้เขาก็ตระเวนไปเล่นมาทั่วเลย ทั้งลาลิกาสเปนและก็เกาโชเซเรียอา และก็สามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมต่างๆ เหล่านั้นด้วย ขณะที่ตอนนี้เขามาอยู่กับทีมที่มีผู้จัดการทีมกำลังพยายามสร้างทีมที่แข็งแกร่งขึ้นมาใหม่ ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาจริงไหมล่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่ทำกันได้ง่ายๆเลยนะ กับการสร้างสโมสรขึ้นมาใหม่ ภายใต้นักเตะที่ยับเยินขนาดนี้สำหรับคริสเตียโนโรนัลโดแล้วเขาไม่สามารถเสียเวลาไปกับช่วงการสร้างทีมขึ้นมาได้หรอก หรือรอให้ถึงซีซั่นต่อไปได้ เขาอยากจะอยู่บนจุดสูงสุดอย่างต่อเนื่อง อยากยิงประตูอย่างต่อเนื่อง และก็อยากเป็นคนที่มีความสำคัญต่อไป มันไม่แปลกเลยนะที่เขาจะมีปฏิกิริยาแบบนั้น ซึ่งบางครั้งผมก็มองว่าเราทุกคนต่างก็เคยมีปฏิกิริยาที่ผิดๆกันได้นะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม